มาเอาอินุยาฉะลงสนามแล้วนะผม นะตอนนี้นะผม อินุยาฉะน้องบอกเอาอินุยาฉะลงไปเล่นให้ดูหน่อย มา ดูเกียร์อินุยาฉะกัน นี่นะครับผม สุดหล่อเห็นเขาบอกว่าพรุ่งนี้โคลอมโบมานะเป็นลูกอินุยาฉะ ต้องมารอมารอลุ้นกันนะว่ามันจะเก่งมากน้อยเพียงใดนะแต่ที่แน่ๆมันมีเพิ่ม สามารถเพิ่มค่าศักยภาพได้แน่นอน เพิ่มได้แน่นอน แต่อินุยาฉะเนี่ย มันเพิ่มไม่ได้เพราะมันเป็นโคลอมโบที่เก่าแล้ว อ่า พี่ครับแกะ พี ร้อยดีไหมแกะ พี ร้อยก็ได้อยู่นะได้อยู่ดีอยู่ครับผม ผมทำแกะ พี ร้อยถึงสามตัวเลยนะ น้องงงวะ จริงอันนี้จริงนะผมสมัยก่อนที่ พี ร้อยมันแบบดังๆอ่ะผมจับแต่แกะนั่นแหละเดี๋ยวให้ดูแกะก่อนก็ได้ แกะสายว่องไวธาตุน้ำ ปั๊บปั๊บอ่ะ มาดูแกะกัน แกะตัวที่หนึ่ง พี ร้อยตัวที่หนึ่งนะ เป็นร่าง hyper สองร้อยสี่สิบ max นะครับนี่แกะตัวที่หนึ่งแกะตัวที่สองของผม พี ร้อยตัวที่สองนะ อ่ะ เราก็มา พี ร้อยตัวที่สาม เนี่ยอันนี้ไม่ max อันนี้ <laughs> ผมทำแกะไว้ พี ร้อยถึงสามตัวเลยอ่ะ เออมัน บ้าจับอะไรไม่รู้สมัยก่อนนะ ทำได้ไงไม่รู้สามตัว เยอะจัด <laughs> น้องบอกอินุยาฉะตัวพ่อเก่งขนาดนี้ตัวลูกไม่ต้องถาม ตัวลูกมันต้องเก่งกว่าตัวพ่อสิใช่ไหม แล้วแบบว่าเห็นเห็นความสามารถหลุดออกมามันแบบว่าเพิ่มแร่หนึ่งพันน่ะ น่าจะจี๊ดจ๊าดอยู่นะ เออ น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปนี้นะครับน้องๆบอกว่าเอาอินุยาฉะลงมาเล่นให้ดูหน่อยก่อนโคลอมโบจะมาใช่ไหม เดี๋ยวไปลองดูกัน ผมเอาอินุยาฉะกลับลงมาเล่นแล้วนะ มาดูเกียร์อินุยาฉะกันก่อนดีกว่า อืม ชิ้นแรกนะครับ คาถาผู้วิเศษคริสต์มาสนะ ชิ้นที่สองรองเท้าเลียวนาร์ด option เลือกเป็นลดแร่ลบสิบแปดนะครับจะได้ใช้แร่น้อยๆ แล้วช่องหลังก็เป็นกระดิ่งนะครับ กระดิ่งลดแร่ไป แต่ค่าลบนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรใช้ไปก่อน ประมาณนี้นะ แล้วก็มาดู ข้างในกันนิดนึงนะครับ ดูค่าต้าน skill เลยต้าน skill ก็เยอะอยู่นะ เนี่ยร้อยกว่าเลยอ่ะบวกกับของเดิมนะครับหลบ skill เก้าสิบก็ถือว่าแจ๋วอยู่นะ ลดแร่ลดลดไปหกร้อยแต่ความจริงพอเข้าด่านแล้วเนี่ยมันจะลดเยอะกว่านี้อีกนิดนึงนะ อันนี้คืออินุยาฉะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอินุยาฉะเนี่ย ลงมาแต่ว่ามันต้องห้ามเจอตัวบินนะสิ แล้วถ้าเจอตัวบินเราต้องเปลี่ยนออกนะเนี่ย นะเดี๋ยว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  ถ้าสมมุติว่าผมเจอตัวบินแล้วผมจะเอาเอเลนออกเลยนะ อ่าเอาเอเลนออกเอาอินุยาฉะลงมาแทนนะ อินุยาฉะมา อันนี้คือทีมสองนะครับอ่ะทีมหนึ่งด้วยทีมหนึ่งด้วย เอาเอเลนกับอินุยาฉะสลับที่กัน เอาอินุขึ้นหน้า A นะ มา แบบ speed เก้า เอเลนเป็นตัวสำรองไป สำรอง เดี๋ยวจะลองดูกันนะ อืม อินุยาฉะมาแล้ว โนหนึ่งในใต้ล่า มา พี วี พี กันครับตอนนี้ขนลุงผมมีแค่เจ็ดขนเองนะผมตีได้สามรอบนะผม ชวบชวบ ทีมนี้มันชิงแรกกระจุยกระจายเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราอยากจะสู้สักหน่อยนะไม่มีตัวบิน ลุยกัน ไม่มีตัวบินไม่มีตัวบิน พี่ศิลปะโคลัมโบหน้าโหดไหมไม่รู้เลย <laughs> ยังไม่รู้เลยครับผมรอรอมาดีกว่าพรุ่งพรุ่งนี้ก็มาแล้วครับเดี๋ยวรอลุ้นพร้อมกันนะ มามา ออโต้คูณสองแล้วมันจะได้ไวๆขึ้นนิดนึง สู้เขาสู้เขาเราวัยรุ่น กดอมตะสิอย่างงี้เมื่อเราโดนจับแข็งเราก็ต้องกดอมตะแก้ทางไป เขาอมตะเราเราก็จับแข็งไป ลูกไฟลงต่อสิ อินุยาฉะ กองหน้าสับดาบสับดาบ ดาบเขี้ยวศูนย์สับดาบ ซูมซูมให้เห็นอินุยาฉะชัดๆนะ สับดาบเลยลูกสับดาบ สับดาบสับดาบ โอ้โหเอเลนก็ปั่นป่วนเกินกระโดดเข้าไปแปลงร่างเป็นยักษ์ไททันนะ รอบแรกชนะผม โอ้ตัวผมบดบังอินุยาฉะมากโยฝั่งนี้อ่าให้ให้เห็นความหล่อของอินุยาฉะนิดนึงนะ อ่า รอบที่สองรอบที่สองไปลุยกัน เจอคนไทยครับข้ามไป อืมทีมนี้ ทีมนี้มันเพิ่มแร่เยอะว่ะ แต่อยากลองหน่อยนะลองหน่อยแล้วกัน ชินจังกับฮิมาคู่กันนี่แบบถ้าเกิด ส่วนมากนะผมจะลีหนีนะ แต่อยากลองตีดู จะไหวเปล่าไม่รู้นะ อ่าเดี๋ยวลองหน่อยลองหน่อยไม่มีตัวบินนะ ไป ไม่มีตัวบินก็จัดไปแล้วผม เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องอยู่ฝั่งนี้สิรูปเราต้องอยู่ฝั่งนี้ จะได้เห็นป้อมเขาแตกนะ หรือว่าป้อมเราจะแตกก็ไม่รู้นะ อ่ะ ดูกันดูกัน ชึบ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 เขามีสองบัฟเลยว่ะ อินุยาฉะวิ่งไปแล้วครับผม อุ้ย มันวิ่งมาครึ่งสนามเลยวะเนี่ยโอ้โหพายุพัดจับแข่งเราด้วยอ่ะ โหดร้ายเกินไปแล้ว โอ้โห ร้ายกาจมากร้ายกาจมาก บางทีบอทมันก็ใช้ไอเทมเก่งเกินนะ โอ้โหดูดิ บอทมันใช้ไอเทมถูกจังหวะจะโคนมากเรา แพ้ไอเทมมันไหมเนี่ย โอ้แพ้ครับสู้ไม่ได้ครับผม หรือว่าเกียร์เขาโหดก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องออกไปส่องดูก่อนแพ้ครับรอบนี้แพ้ หาทายพี่น้องชินจังแพ้เลย บอสแสงกับเจมมืดเล่มลำบากมากอ๋อ ต้องถ้าถ้าใส่คอมโบไปน่าจะช่วยได้ดีขึ้นนะ เจมมืดก็เก่งบอสแสง ก็ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แพ้ทีมนี้เดี๋ยวขอส่องเกียร์เขาหน่อยดิ อ๋อน่าจะแพ้เพราะคอมโบพี่น้องชินจังว่ะ ในทีมนี้ที่เราชนะมานะ ไปต่อไปต่อได้อีกรอบนึงนะตีได้อีกรอบนึง ท้าทายอำนาจมืด ท้าทายอำนาจมืด ลองหน่อยไหม ลองหน่อยไหม หม้อแม็ก หม้อแม็กลองหน่อยไหม จริงๆผมไม่กลัวหรอกนะหม้อแม็กอะผมกลัวตัวอะไรวะกลัวตัวนี้ เนโคเมนเซอร์เนี่ยกลัวตัวนี้ครับเจ็ตแสง โหดเกิน นะเดี๋ยวลองหน่อยลองหน่อยหม้อแม็กไม่ค่อยกลัวหรอก อ่ะ ตอนนี้เอา ไอ้หมากลุกนะลงมาแทน เป็นร่างของอัศวินดำนะเพราะมันเป็น hyper นะอัศวินดำแล้วถอดเอเลนออกไปแล้วนะเพราะเราเอาอินุยาฉะลงมาเล่นนะผม เราไปสอยตัวบินกันหน่อยหม้อแม็กจะสอยล่วงหรือเปล่า <laughs> น้องบอกท้าทายอำนาจมืด พี่ก็อยากลองไปงั้นแหละแพ้ชนะมันสนุกสนุกนะ อู้ดูดิบอทมันใช้ item โหดจังวะ เปิดมาใช้ item เลยเหรอเนี่ย เมื่อกี้ก็พายุพัดจับแข็งแต่ต้นเกมนะบอทแบบ ฉลาดอะฉลาดใช้ item อะบอทอะ น้องบอกอย่าอย่าท้าทายอำนาจมืด พี่ก็อยากลองเฉยๆอยากลองดูอ่าดูดิดูดิหม้อผมจะสอยหม้อได้หรือเปล่านะ อ่าดีดไปดีดไป ดีดไปดีดไปดีดดีดไป หมากลุกดีดดีดไปข้างหลังหมากลุกดีดไปลูกดีดดีดไปดีดดีดดีด งานเข้าโอ้โหเกือบแตกครับผมป้อมผมก็ <laughs> ท้าทายอำนาจมืดน้องบอก อยากลองอยากลอง ไอ้ดีดดีดไปดิดีดดีดไปดิหมากลุกดีดกลับไปข้างหลังดิเอออย่างนั้นแหละหายหมดแล้วครับหม้อไม่อยู่หนูล่าเริงแล้วแบบนี้ชนะครับผม ชนะชนะชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแบบนี้ โอ้โหเสียวเสียวเหมือนกันนะเสียวแพ้เหมือนกันนะดูดิ เลือดป้อมเหลือสิบแปดแล้วอะ เกือบเกือบ เรียบร้อย ชนะชนะ ชเวฟ น้องถามคนญี่ปุ่นโหดไหมมันก็น่าจะโหดทุกคนนั่นแหละถ้าเกิดว่าตัวตัวเทพเกียร์เทพนะโหดโหดหมดแหละครับผม ป้อมเกือบไปแล้วป้อมพีอาร์เกือบไปแล้วเมื่อกี้ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวขอไปดูหม้อหน่อยนะหม้อตีแรงอย่างวะ โอ้โหเทพเจ้า เกียร์เจ็ดเยอะแท้ล่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง หน้า A หน้าเดียวเกียร์เจ็ดสิบสองชิ้นโอ้โห ของผมมีแค่สิบสี่ชิ้นสิบห้าชิ้นเองทั้งทีมนะอันนี้แค่หน้า A หน้าเดียวนะเขาซัดไปสิบสองชิ้นแล้วเดี๋ยวไปดูหน้า B กัน สิบสองนะเมื่อกี้สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดชิ้นครับ ทีมนี้น่าจะเติมเยอะอยู่นะเกียร์เจ็ดเยอะ เกือบเกือบแพ้เพราะไอ้ตัวบินเมื่อกี้แหละ โอ้ แน่นอนมากตัวบินน่าจะออฟโลบลีกหรือเปล่า ใช่ด้วยครับเป็นค่าที่เยอะที่สุดเลยนะ หลบหลีกสี่สิบเนี่ย เยอะจัดเลยครับผม แน่นอนแน่นอน โอ้โหเกียร์หน้าเสือนี่แบบว่า น่าโดนมากนะ เป็นเกียร์ที่ดีมากนะ หมวกเสือปีใหม่เนี่ย อ๋อเล่นสามรอบครับ แพ้ไปหนึ่งชนะสองนะ เดี๋ยวมาดูมาดูเกียร์ผมคร่าวๆไหมมาดูเกียร์ทั้งทีมเลยแล้วกันนะ อ่าโยกมาตรงนี้ก่อน ตรงกลางนะ เกียร์ครับผมอินุยาฉะ โยมิครับผม อันนี้เน้นโหลดเร็วนะโหลดเร็วโหลดเร็วโหลดแรง ใส่เหมือนกันเลยใส่เหมือนกับสล็อตเลยครับผม แล้วก็นี่ครับ เยลลี่นะ เยลลี่เยลลี่ ลีไว จระเข้ครับผม ดูลียานะใส่แบบประมาณนี้เอง เจ็ดเจ็ดมีไม่ค่อยเยอะ เอลซ่า ลูเดียส เอเลน แล้วก็ตัวกันบินของเราเมื่อกี้นะ ปั๊บปั๊บปั๊บอยู่ทีมสองนะผม ใส่เกียร์เจ็ดสามชิ้นเลยตัวบินของเราไอ้ตัวกันบินของเรานะ อัดไปเลย สามชิ้น น้องบอกรีไวไม่ค่อยแรงใช่ใช่ไม่ค่อยแรงเรารู้เลย แต่ว่าอยากได้บาวชุดดำมากเลยจะถอดรีไวออกนะ ดำนี่หามานานมากยังไม่มา ตัวกันไอตัวตัวกันบินของผมนะครับ ปืนชั้นเยี่ยมเลียวนาด พลังโจมตีนะออฟพลังโจมตีไป แล้วก็ ชุดหน้ากาก action นะ option ลดระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่นะครับ แล้วก็ ช่องหลังนะครับอันนี้หมอนของคิง option เป็นลดแร่ไปลบสิบแปดนี่ค่าที่เยอะที่สุดเลยนะ ผีจีนไปไหนแล้วครับผีจีนก็ยังมีอยู่นะผีจีนอ๋อน้องคิดถึงผีจีนกันเหรอ ผีจีนอยู่นี่เดี๋ยวนะนะ ว่องไวธาตุไม้ นี่ผีจีนอยู่นี่ครับ ผีจีน ผีจีนค่อย เอาไว้สอยกบกบบินน่ะมันจะสอยดีนะชนะทางค่อยค่อยเจอกบบินก่อนเข้าไปสอย กบบินมันเป็นธาตุน้ำ ช่วยช่วย